วันนี้ได้รับเกียรติกับท่านอาจารย์สุภสิน จากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องlocal versus original antibiotic นะฮะจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจในแง่ที่ว่าเวลา คนที่จบไปแล้วเนี่ยแพทย์ที่มีประสบการณ์น้อยที่สุดเนี่ยก็มักจะต้องเป็นคนเลือก antibiotic ผมคงไม่มาเลคเชอร์อะไรมากละผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลือก antibiotic หรือยาอะไรก็ตามเนี่ย มันมี มันหนึ่งมันเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมไทยนะมันเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ยก็จะสร้าง harm ให้กับคนที่รับเคราะห์ก็คือคนไข้อะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเลือกให้เหมาะสม ที่เราจะเลือกได้ยังไงทั้ง process ก่อนการผลิตผลิตหลังการผลิตเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามีหลักฐานอะไรที่เราควรเลือกนะฮะยาดีก็มีอย่างเช่น GPO เนี่ยข้อมูลประสิทธิภาพเพียบเลย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยด้วยซ้ำว่ามันเป็นยาที่มีประสิทธิภาพนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีข้อมูลจากต่างประเทศมากมายนะครับ พวกยา local เปรียบเทียบกับ original อย่างเช่น cefuroxime ที่ใช้ในการ prophylaxis เนี่ยถ้าใช้ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะเกิด breakthrough infection ขึ้นมาได้นะฮะในคนไข้ที่เกิด surgical site infection ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เตือนใจว่านะแต่ในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยในการศึกษานี้ก็พบว่า โมเลกุลเนี่ยมันถูกย่อยสลายไปใน 8 นาทีซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะนี่เป็นข้อเสียเดี๋ยวอาจารย์สุประสิทธิ์คงมาพูดเพิ่มเติม ที่น่าสนใจหนึ่งคือเป็นการศึกษานะฮะของศิริราชนะครับ ซึ่ง ทำเปรียบเทียบ imipenem local made กับ generic นะฮะถึงแม้ว่าการศึกษาเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ กลุ่ม investigator ตัวนี้เขียนเป็น paper แล้วก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ต่างกันมากกว่า 10 แต่ว่าดูเหมือนแล้วเนี่ย พวก local made เนี่ยจะสู้ generic ไม่ได้ใน important parameter ไม่ได้บอกว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่า ไม่ควรสนับสนุน local made นะแต่เพียงแต่ว่าต้องสนับสนุนให้ถูกวิธี อาจจะเป็นเพราะว่า carbapenem เป็นตัวที่ผลิตยากบางตัว อย่างตัวนี้อาจจะมีcilastatin ซึ่งเป็น component ที่ไม่ stable มาก ๆทำให้การผลิตเนี่ย จะต้องระมัดระวังควรจะต้องมีการมอนิเตอร์นะฮะก็ขอเชิญอาจารย์สุประสินครับ
สวัสดีนะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณทาง Thammasat ร์อะค่ะแล้วก็อาจารย์อนุชาที่กรุณาให้เกียรติเชิญมาด้วยข้อจำกัดของเวลาอาจจะขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะว่า ทุกวันนี้เนี่ยทุกที่คงจะเจอกับปัญหาเรื่องของงบประมาณใช่ไหมคะว่าเราจะจัดซื้อยาเนี่ยคงจะต้องซื้อยาที่ราคาถูกสุดเพราะว่า หลายที่ก็จะบอกว่าสงสัยอะไรต้องกลัวอะไรในเมื่อยาทุกตัวเนี่ยก็ผ่านอย.มาหมดแล้วนี่ก็จะมี case study ให้ดูค่ะว่าคำว่าผ่านอย.มาแล้วเนี่ยหรือผ่าน USFDA มาแล้วเนี่ย มันถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนไข้เนี่ยไปอ้างในชั้นศาลไม่ได้นะคะอันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้น ที่อเมริกาค่ะคนไข้คนนี้เนี่ย ต้องฉีด Phenergan ในฉลากยาเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะต้องฉีด IM หรือว่า IV drip นี่บังเอิญ ผู้ช่วยแพทย์อะค่ะไปสั่งให้ไปฉีดให้คนไข้เป็น IV bolus เพราะฉะนั้นแล้วก็บังเอิญฉีดผิดไปเข้า intra artery คนไข้คนนี้เนี่ยก็เลยเกิด gangrene แล้วก็โดนตัดแขนไป ที่เราเห็นรูปเขาเนี่ยนะคะตอนนี้ คนไข้คนนี้ก็เลยไปฟ้องศาล ทางบริษัทผู้ผลิตยาก็บอกว่ายาของเขาเนี่ยมีฉลากครบถ้วนถูกต้องทุกประการเพราะว่าได้รับการ approve จาก USFDA มาแล้วนะคะ แต่ว่าล่าสุดในชั้นศาลเนี่ยก็ตัดสินออกมาแล้วค่ะเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยบริษัทเนี่ยจะต้องชดเชยค่าเสียหายให้กับคนไข้รายนี้ก็คือประมาณ6ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่แพทย์และผู้ช่วยแพทย์เองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบจ่ายไป700,000เหรียญสหรัฐนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยกำลังจะเรียนให้ทราบว่าการอนุมัติขึ้นทะเบียนโดยผ่านอย.ไทยเองหรือ USFDA เองเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้กล่าวอ้างได้นะคะในกรณีถ้าคนไข้เนี่ย เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นมาในชั้นศาลนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใกล้ตัวกับพวกเราเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบอยู่แล้วอะค่ะเป็นเรื่องความรับผิดต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัยอันนี้เป็น Product Liability Law นะคะแล้วก็เรื่องของวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคอันนี้เป็น Service Liability Law ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีผลบังคับใช้หมดแล้ว แล้วก็คิดว่าทุกท่านก็คงทราบด้วยว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือภาระการพิสูจน์เนี่ยตกเป็นของฝ่ายผู้ประกอบการก็คือโรงพยาบาลหรือคลินิกทั้งหลายนะคะ ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่จะเรียนให้ทราบเป็นข่าวดีค่ะ สมัยก่อนเราเคยสงสัยกันว่าไอ้คดีวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นเฉพาะในโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมในโรงพยาบาลของรัฐไม่น่าจะต้องเกี่ยวข้องแล้วก็ถ้าโรงพยาบาลของรัฐจะเกี่ยวข้องเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องเฉพาะช่วงนอกเวลาคลินิกพิเศษ แต่ล่าสุดผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ก็สรุปมาให้เรียบร้อยเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราทุกท่านคือโรงพยาบาลของรัฐกับเอกชนไม่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นในเวลาหรือนอกเวลาถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยของคนไข้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product เรื่องของตัวสินค้าเองที่มีความไม่ปลอดภัย สินค้าในที่นี้ก็รวมทั้งบริการแล้วก็ยานะคะ หรือเครื่องมือแพทย์ทุกชนิด แล้วก็ service การให้บริการนั้นไม่ปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคดีผู้บริโภคทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้อย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่า อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่จะสะท้อนความสามารถของผู้บริหารโรงพยาบาลว่า ในขณะที่มีปัญหาเรื่องปัจจัยต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องทำยังไง ทุกฝ่ายจะบริหารคุณภาพ บริหารความเสี่ยง แล้วก็การใช้ทรัพยากร ให้มัน balance ด้วยกันได้ ถ้าสมมติเราไม่คิดอะไรเราใช้แต่ยาต้นแบบอย่างเดียว ก็คงจะมั่นใจได้ในแง่ของความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ แต่เรื่องของการใช้ทรัพยากรมันก็จะ ไม่ balance แล้วค่ะ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรเช่นกันเราก็ใช้แต่ยาที่ราคาถูกสุดอย่างเดียว โดยที่ไม่คำนึงถึงคุณภาพและความปลอดภัย เรื่องของคุณภาพกับความเสี่ยงเนี่ยก็จะมาแล้ว คุณประหยัดทรัพยากรได้ แต่คุณก็ต้องไป balance สองส่วนนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะ เป็นจุดหนึ่งที่จะบอกว่าผู้บริหารเนี่ยมีความสามารถขนาดไหนที่จะเลือกซื้อยาที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม เพราะว่าถ้าคุณจะเลือกซื้อยาโดยใช้ราคายาเป็นตัวชี้วัดอย่างเดียว ใครๆก็ทำได้ เพราะว่าราคายาเป็นตัวเลข เด็กอนุบาลก็รู้ว่าตัวไหนถูกตัวไหนแพงนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของความเป็นวิชาชีพขึ้นมาดูเนี่ย มันก็มีปัจจัยที่จะต้องพิจารณา ถามว่า ความหมายของยาด้อยคุณภาพเนี่ย มันมี define ไว้ชัดเจนนะคะแล้วก็มีเครื่องมือชี้วัดชัดเจน การดูคุณภาพของยาดูง่ายกว่าดูคนตั้งเยอะนะคะ พูดถึงว่ายาตัวไหนดีไม่ดีเนี่ย มันเป็น objective ไม่ใช่ subjective ค่ะ การดูคนต่างหากคนเราคบมาเป็น10 ปียังไม่รู้เลยว่าใครดีหรือไม่ดี เพราะว่ามันไม่มีตัวชี้วัด แต่เรื่องของยาเนี่ยมีตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดเนี่ยถูกกำหนดไว้แล้วในมาตรฐานเภสัชตำรับที่เป็น Official Pharmacopoeia นะคะ ตอนนี้ มาตรฐานคำว่ายาด้อยคุณภาพหรือยาตกมาตรฐานเนี่ยความหมายของเขาก็แปลว่าเวลาเอามาทดสอบตามมาตรฐานเภสัชตำรับที่กำหนดไว้แล้วมันตกมันไม่ผ่าน ตอนนี้เรามาดูกันว่า ในต่างประเทศในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยมีปัญหานี้ไหมมีเช่นกันค่ะ ในอเมริกาเนี่ยล่าสุดไอเฮปารินของเขาเนี่ยก็มี ยาล็อตหนึ่งของเขาที่มีสารปนเปื้อนเข้าไปก็คือสารตัวเนี้ยทำให้คนอเมริกันเนี่ยตายไปเนี่ยเป็นร้อยอย่างต่ำเนี่ยเป็นร้อยคนนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบพบว่ามันมีสารตัวนี้ปนลงไปในล็อตของเฮปาริน ก็เพราะว่าสารตัวนี้ราคาถูกกว่าเฮปารินเป็นร้อยเท่า ถามว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นกัน อันนี้ก็เป็นขออนุญาตผ่านไปเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าปัญหาเรื่องคุณภาพยาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนให้ความสนใจมา แล้วก็ยาที่มักจะมีปัญหาทางด้านคุณภาพบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นแถบซีกโลกที่กำลังพัฒนา เนื่องจากว่าระบบการควบคุมยาเนี่ยไม่แข็งแรง แล้วยาที่มีปัญหาในกลุ่มยานั้นเนี่ย antibiotic หรือว่า antimicrobial เนี่ยเป็นกลุ่มยาที่อยู่ในอันดับต้นๆเสมอของทั่วโลกนะคะที่จะมีปัญหาเชิงคุณภาพ ทีนี้ถามว่าไอ้ปัญหาคุณภาพยาเนี่ยมีการศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวไหมอันนี้เป็นการศึกษานะคะขออนุญาตผ่านไปเร็วนิดนึงคือปัญหาของการด้อยคุณภาพเนี่ยมีในทุกกลุ่มยาปฏิชีวนะแล้วก็ความปัญหาของการตก ด้านคุณภาพมีอะไรบ้างมีตั้งแต่ตัวยาปฏิชีวนะนั้นเนี่ยไม่มีปริมาณตัวยาออกฤทธิ์อยู่เลยปริมาณ active ingredient ไม่มี หรือว่า active ingredient มีน้อยกว่าที่กำหนดหรือว่า active ingredient นั้นผิดตัวไป อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น evidence ที่มีการศึกษามาแน่ชัดไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม macrolide หรือทุกกลุ่มเนี่ยค่ะจะเห็นว่าไม่มีปริมาณตัวยาสำคัญอยู่เลยเนี่ย พวกท่านพวกเราทุกคนคงทราบอะค่ะว่าถ้ายาปฏิชีวนะไม่มีปริมาณตัวยาสำคัญอยู่เนี่ยเรากำลังให้อะไรกับคนไข้ไปนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน prevalence เนี่ยทั่วโลกเนี่ยจากองค์การอนามัยโลกบอกว่ามีประมาณ 10% ทั่วโลกแต่ 25% เนี่ยจะอยู่ในประเทศที่แถบที่กำลังพัฒนาอยู่นะคะแล้วก็ ถามว่าในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ 8.5% แล้วก็ส่วน